อะไรอะ ทำอะไรอะ
หยอดเหรียญ
ทำอะไรอะไป ทำอะไรคะ
ตามได้เงิน เขาต้องทำแบบนี้ แล้วก็ได้ เราได้แล้วก็ได้อีกอีกเข้า จะเข้าไม่ได้ ไหนเราเลยเออเดี๋ยวนะ เบาเบาเบาเข้าไปเข้าไปเข้าไปสิเข้าไปสิเอา ก็น้องโรงเรียนมาจากโรงเรียนนี้นะ
เร็วเข้าเร็วเข้า โอ้ยทำได้ยังไงอะเก่ง
เข้าไป
ว้าว
ว้าวได้เงินเต็มกระปุกเลย
ว้าวป๊าป๊าต้องดีใจมากแน่ๆเลย
ได้เงินเต็มกระปุกเลย
อะไรครับ
นี่ก็มี
อะไรครับอะไรครับ
น้ำเข้ามาแล้ว
พี่นิกทำได้ด้วยนะ พี่นิกทำได้ไหมนะ
อันนี้ของนาง
โอ้เก่ง
เป็นน้ำเป็นลำกันไหมรับเลยน้ำ
เอาทำไมจะไว้กระปุกไหนดีนะป๊าป๊ากลับมาป๊าป๊าจะได้มีความสุข เนี่ยเก็บตังค์ไว้ลงทุนกับป๊าป๊าเราจะได้มีตังค์เอาใช้เงินทำงานแทนเราดีไหมจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เออจะได้ไม่ต้องเหนื่อย พี่นิกทำได้ไหมคะ
หมดกระเป๋า หมดกระเป๋าหมดกระเป๋าไม่เหลือเลย